สวัสดีครับทุกคนทุกคนอย่าเพิ่งข้ามคลิปนี้นะครับคือวันนี้ผมมีเว็บดีๆจะมาแนะนำเว้ยเว็บนี้มีชื่อว่าวิบวับนะครับทุกคนอย่าเพิ่งข้ามคลิปนี้อย่างเด็ดขาดนะครับคือเว็บนี้มันดียังไงนะครับจะมาบอกกันเลยนะครับว่าเว็บนี้เราสามารถทำทุนแล้วเอาไปเติมเกมได้เว้ยทุกคนเว้ยทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมันทำทุนยังไงผมก็จะมาอธิบายก่อนเลยนะครับว่าเครดิตในเว็บนี้นะครับเราจะแปลงเป็นเงิน1บาทนะครับ1เครดิตเท่ากับ1บาทเนาะทุกคนไม่น่าจะงงนะแล้วเงินที่เราเติมมาเงี้ยเราสามารถเอามาทำทุนได้ไงอย่างแรกนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนเติมกันก่อนเลยนะครับให้ทุกคนนั้นกดมาตรงที่คำว่าเติมเงินนะครับแล้วผมจะเติมด้วย True Money Wallet นะครับพอเราเข้ามาหน้าเว็บนี้แล้วนะครับก็ให้ทุกคนนั้นโอนเงินไปทางเบอร์ที่อยู่ตรงหน้าจอเราเลยนะครับก่อนที่เราจะโอนนะครับอยากให้ทุกคนนั้นเช็คชื่อก่อนนะครับว่าตรงกับหน้าเว็บหรือเปล่านะครับแล้วอย่างต่อไปนะครับก็ให้ทุกคนนั้นเอาหมายเลขอ้างอิงมาใส่ตรงนี้เลยหมายเลขอ้างอิงเป็นยังไงเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูหมายเลขอ้างอิงหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเลยเนาะยืนยันการทำรายการนี่เลยนะครับผมนะทำรายการสำเร็จทุกคนก็จะเห็นนะครับว่าเครดิตผมเข้ามาแล้วนะครับคือทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมผมถึงเติมเยอะจังผมก็จะมาสอนการเล่นทบนั่นเองนะครับบอกกันเลยนะครับว่ายิ่งเราเติมเยอะเท่าไหร่เรายิ่งได้มากเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราเติมน้อยเงี้ยเราจะไม่สามารถทบได้นะครับโอเคนะครับผมก็จะมาสอนหาเครดิตต่อนั่นเองนะครับก็ให้ทุกคนนั้นกดไปตรงที่คำว่ากาชาปองเลยนะครับโอเคนะครับทุกคนพอเราเข้ามาหน้าเว็บนี้เสร็จแล้วนะครับคือระบบของเว็บนี้จะมีเกมให้เล่นมากมายเลยเนาะผมก็จะมาสอนหาเครดิตด้วยนี่เลยนะครับผมนะเครดิตเกมคูณ2นะครับเพราะว่าเกมนี้เรามีโอกาส 50-50 นะครับที่เราจะได้เนาะถ้าเกิดว่าเราเล่นตาแรกแพ้10 บาทใช่ป่ะทุกคนเกมต่อไปนะครับเราก็ทบไปเป็น20อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเกมที่2เราแพ้ต่ออย่างเงี้ยเกมต่อไปเราก็ต้องทบ40นะครับพอเราใส่ไป40นะครับทุกคนถ้าเกิดว่าเราชนะขึ้นมาเงี้ยเราก็จะได้กำไรกลับมา10 บาทนะครับทุกคนเชื่อผมนะครับว่ามันต้องมีสักตานะครับที่เราจะมีโอกาสได้กลับมานะครับแน่นอนเชื่อผมอันเนี้ยถ้าเกิดว่าเรามีเงินทุนเยอะมากเท่าไหร่นะครับเรายิ่งมีโอกาสได้เครดิตเยอะมากเท่านั้นนะครับเกมแรกนะครับผมก็จะมาหมุนไป10เครดิตนะครับ โอเคนะครับทุกคนเกมแรกเราแพ้เกมต่อไปเราก็ต้องใส่เป็น20เครดิตนะครับ โอเคนะครับทุกคนอย่างต่อไปเราก็ต้องใส่เป็น40นะครับ ถ้าเกิดว่าเราแพ้อีกเราก็ต้องใส่เป็น80นะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เงินกลับคืนมาแล้วนะครับมันต้องมีสักเกมที่เป็นของเรานะครับพอเราได้เครดิตกลับคืนมาแล้วนะครับก็ให้ทุกคนนั้นกลับมาเล่น10เครดิตเหมือนเดิมนะครับทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเครดิตนี้สามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับเครดิตนี้สามารถเอาไปเติมเกมออนไลน์ได้แล้วก็เอาไปช้อปปิ้งได้นะครับผมก็จะเอาเงินเครดิตนี้มาเติมเกมออนไลน์นะครับผมก็จะเติมเกม Free Fire นะครับพอเรามาหน้านี้เสร็จแล้วนะครับก็ให้ทุกคนนั้นเลือกจำนวนเพชรที่เราต้องการเติมนะครับผมก็จะเลือกเป็น 1,052 เพชรนะครับราคา297เครดิตนั่นเองนะครับหรือ297บาทนะครับผมบอกเลยนะครับว่าซึ่งถูกกว่าในเว็บของ Garena อีกนะครับผมนะถูกกว่าปกติด้วยโอเคอย่างต่อไปก็ให้ทุกคนนั้นใส่ UID ของเรานะครับก็ให้ทุกคนนั้นก๊อปตรงนี้มาเลยนะครับแล้วมาใส่ตรงนี้เลยเนาะแล้วก็ยืนยันการทำรายการไปเลยก็หลังจากนั้นก็ให้ทุกคนนั้นรอ 1-3 นาทีนะครับ โอเคนะครับทุกคนเมื่อกี้เพชรก็ได้เข้ามาในเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเมื่อกี้ผมก็ได้รับรางวัลมากมายเลยเนาะหากระบบมีปัญหาตรงไหนเราก็สามารถสอบถามกับแอดมินเพจได้นะครับโอเคนะครับผมนะเครดิตที่เหลือผมก็เก็บไว้เอาไปทำทุนต่อนะครับบอกเลยนะครับว่าเว็บนี้ดีจริงๆนะครับงั้นเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยดีกว่านะครับทุกคนโอเคไปกันเลย